สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจากสาวพีมูดอนทูยูเคพี่น้องจ้า มาหยังมือนี้ฮะสันหมูพลานะ พี่น้องสำบายดีกันทุกคนอยู่เนาะจ้าเนาะทักทายเด้อค่ะเด้อทักทายจากสาวพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้าเอ็ม สิพามาเฮ็ดปลาร้านะคะพี่น้องค่ะ มาทำปลาร้าปลาแซลมอนนะคะพี่น้องจ้า สาวพิมพ์ <coughs> เคยเคยเฮ็ดกินนะคะเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเอาแบบเอาเอาสูตรง่ายๆนะคะพี่น้องค่ะสูตรง่ายๆ ปลาแซลมอนเออที่สาวพิมพ์ซื้อเมื่อวานซื้อซื้อเมื่อวานนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า เอ่อสาวพิมพ์ก็สิแล่เอา เออ เอาหนังมันออกเนาะค่ะ แล่เอาหนังมันออกนะคะ หนังมันทิ่มโลดนะคะพี่น้องค่ะมันมันเกิน เอ่อแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เด้แต่ว่าสาวพิมพ์ก็สิเอาสิเอาแต่เนื้อมันเนาะค่ะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สองตอนก็เฮ็ดได้พี่น้องค่ะนี่มันเอ่อสาวพิมพ์ไปพอเขาเขาเซลนะคะเขาเซลออกนะคะพี่น้องค่ะ เขาเซลออกสาวพิมพ์ก็เลยเอามาเฮ็ดนะคะเนาะ เอ่อ จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะสาวพิมพ์สิหั่นเนาะค่ะหั่น หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดหั่นใหญ่เนาะค่ะ เอ่อ เป็นลูกเต๋า นี่นะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ บ่ปานใดเนาะ <coughs> เดี๋ยวสาวพิมพ์หั่นก่อนแป๊บนึง หั่นให้เบิ่งนะคะนะ นี่ก็ได้เด้พี่น้องเห็นบ่ หั่นซ้ำนี่ล่ะ หั่นซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ จริงๆนะสาวพิมพ์เฮ็ดสิเฮ็ดสิเอาเอ่อ แช่น้ำเกลือไว้ซะก่อนนะคะพี่น้องค่ะแต่มื้อนี้บ่บ่แช่ดอกค่ะเพราะว่า <coughs> สาวพิมพ์น่าจะแช่หลังตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ แต่บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าสูตรนี้สาวพิมพ์ก็เคยเฮ็ดกินอยู่เนาะค่ะเนาะ เอ่อ ยามมันเป็นแล้วแล้วนี่พี่น้อง ปลาแซลมอนนี่สามเดือนก็กินได้แล้วนะคะพี่น้องอันแต่แต่เพิ่นกินกับตำหุ่งดิบๆเพิ่นก็ยังกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามเดือนจังซี่เฮาก็ออกมามามาหมกได้นะคะ มันจะแซ่บ มันจะนัวๆเค็มๆนัวๆนะคะพี่น้องค่ะ เอ็ม ก็บ่หลายเด้พี่น้อง เอาถาดกันแป๊บนึง มันสิบ่หลายนะ นะ นี่แม่ สาวสาวพิมพ์สิเอาอันข้าวคั่วใส่นะคะเนาะ ก่อนอื่นก่อนใดก็เอา ภาชนะมาไว้ใส่ก่อนนะพี่น้องลืม เกลือใส่ไปแล้วพี่น้องนี่ค่ะ เกลือ ใส่เกลือไปแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ สองสองช้อนโต๊ะครึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า <coughs> เกลือเกลือเนาะค่ะบ่ต้องขยำมันดอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า ปลาแซลมอนมันซึมเนื้อมันซึม ซึมซับเร็วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ เอาข้าวคั่วนะคะพี่น้องค่ะข้าวคั่วสาวพิมพ์หลายอยู่สาวพิมพ์เสียข้าวคั่วใส่นะจ๊ะเนาะ ข้าวคั่วใส่นะคะพี่น้องค่ะ ประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นแบบ คันคันใส่เกลือบ่หลายนี่มันก็สิเป็นส้มนะคะส้มอำลำนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าสาวพิมพ์ใส่เกลือหลายนะคะแน่น เพราะว่า สาวพิมพ์ไว้เฮ็ดไว้กินกินโดนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปุกปุกหนึ่งที่ที่สาวพิมพ์เฮ็ดไว้นะมันยังบ่ได้โบกเบิดเลยนะคะพี่น้องค่ะสาวพิมพ์บ่เฮ็ดเที่ยละหลายเลยเพราะว่าหาห้าหกเดือนคือเอ่อ สองสามเดือนสามเดือนก็กินได้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาอยากเฮาอยากกินแบบปลาปลาเค็ม เอ่อปลาร้าแบบเอามาทอดจังซี่มื้อสองมื้อเฮาก็มาอั่น ย่างได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะ เอามาหมกได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่า ก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะค่ะ คันสมมุติว่าเฮาสิอั่นเฮ็ดแบบไว้หมกไว้ไว้ปิ้งไว้ย่างกินจังซี่อย่าใส่เกลือหลายนะพี่น้องค่ะ เอาเพราะมันเค็ม เค็มๆแหน่จักหน่อยสิมาล้าง เฮาก็มาล้างออกก่อนนะคะสองเอ่อสองสามมื้อจังซี่เฮาก็ พอดีเกลือ ละลายแล้วเฮาก็เอ่อเอานั่นได้เนาะพี่น้องจ้า เอามาเอ่อ ล้างน้ำแล้วก็เอามาหมกเนาะค่ะได้ กระปุกที่สาวพิมพ์เสียใส่นะคะอันนี้เป็นกระปุกเกลือโดยโดยตรงนะคะบ่มีปัญหานะคะเป็นกระปุกเกลือเราใส่ได้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าไอ้ บ่ได้เศร้า คั่นเด้บ่ได้คั่นคักแน่เด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นปลาแซลมอน มัน นั่นเร็ว มันพอดีเต็ม พอดีเต็มเลย <laughs> เต็มเลยจ้ะ ถ้าพิมพ์ทาให้เอาหน้าทาทาน้ำเกลือ ล่อน้ำเกลือให้ให้ให้น้ำเกลืออัน เย็นจักหน่อยก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พอน้ำเกลือมันเย็นแล้วสาวพิมพ์ก็สิเอาใส่ในนี้เนาะค่ะ เติมน้ำเกลือลงไปเนาะค่ะเนาะ ให้ให้ให้เกลือท่วมนะคะติดจริงๆเดี๋ยวเกลือก็ละลายคันเกลือละลายน้ำก็สิขึ้นมาประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ต้องให้น้ำท่วม สาวพิมพ์ก็ไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง จะง่ายเนาะค่ะ รอรอ เดี๋ยวไอ้ มันเย็นน้ำเกลือเย็นแล้วเราก็กลับมาอีกมาใหม่อีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องค่ะ เย็นแล้วพี่น้องเย็นแล้วสาวพิมพ์ก็สิเอาใส่นะคะเนาะใส่ลงไปเลยนะคะน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือ ใส่พอ ให้มันท่วมปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดฝา แล้วก็สั่นเนาะค่ะเนาะสั่นให้มันนั่น ปิดฝาไว้ดีๆนะคะพี่น้องถ้าสั่น นั่นมันก็สิ หลังจากนั้นเนาะค่ะนะพี่น้องค่ะเห็นบ่น้ำ น้ำที่เออสาวพิมพ์ ใส่ลงไปแล้วก็ ตั้งลงเลยนะคะนะพี่น้องค่ะ ตั้งให้มันนั่นนั่นลงจังซี่เนาะค่ะพี่น้องตั้งไว้จังซี่เลย หรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้แต่ว่าสาวพิมพ์สิตั้งความไว้จังซี่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ น้ำยังบ่ท่วมเลยนี่นี่พี่น้องใส่อีก ใส่อีกแป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ อืม แมวก็เนาะ เป็นน้ำเกลือนะคะพี่น้องค่ะ มีแต่เกลือทั้งนั้นนะคะน้ำนี่ใส่ไปหลายๆรสค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่มีปัญหาเลยนะคะน้ำเกลือบ่มีปัญหาเลย จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ อันนี้อร่อยอำลองแรงนี่คือ ข้าวคั่วพี่น้องคะ นี่แหละข้าวคั่วมันสิใจ ข้าวคั่วมันสินอนกลนเกินไปนะคะพี่น้องคะ เอ่อ คืนหนึ่ง คืนหนึ่งให้เฮาตั้ง ให้เฮาตั้งขึ้นจังซี่นะคะพี่น้องคะให้ข้าวคั่วมันนั่น นั่นเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ที่สาวพิมพ์เฮ็ดไว้เนาะค่ะเฮ็ดบ่ปุกใหญ่ดอกค่ะพี่พี่น้องปุกน้อยๆเอาเจาะเอาแจะ หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะ ไอ้ที่มันเป็นแล้วนี่นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่ปุกน้อยๆเอาเจาะเอาแจะดอกของสาวพิมพ์นะเพราะว่า เอ่อไปพ้อปลาเขาขายสาวพิมพ์ก็สิซื้อมาเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดอ่ะมันเป็นแล้วนี่พี่น้องค่ะมันเป็นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เห็นบ่ ตบตอนปลา เห็นบ่พี่น้องค่ะ อันนี้ที่มันเป็นแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้อง แซ่บๆเด้ พุ่นเอามือเจ้าของละโจกโหลดนะคะพี่น้องเห็นปะ โจกเลยนะคะพี่น้องค่ะเห็นมัน ยางยางแสบเลยได้นี่มันๆนะคะ มึงสาวพิมพ์สิกินให้เบิ่ง พุ่น สิ แซ่บมันนัว อืม นั่นแหละขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะเด้อที่เขามาติดตามรับชมสาวพิมพ์นะคะเนาะพี่น้อง วิธีทำ ปลาร้า ปลาแซลมอนนะคะมันจะเป็น นัวๆมันๆนะคะพี่น้องค่ะแซ่บมึงแน่นำมัน อร่อยเลยนะคะพี่น้อง เป็นแล้วอันนี้เป็นแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะพ้อกันนะในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณอีกครั้งนะคะอยู่ดีมีแห้งกันทวนนาเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาโรคอย่าได้ภัยอย่าพานมั่นอย่าได้ไกลเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปต่อๆไปจ้าสวัสดีค่ะ